สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์เลย Mazda Fighter ครับปี 04 เครื่อง 2.5 ดีเซล Power รถกระบะแคปสภาพพร้อมใช้งานได้เลยครับรถสภาพเดิมๆพร้อมบรรทุกหนักวิ่งทางไกลได้สบายความร้อนนิ่งๆรับประกันเลยครับเครื่องโคตรดีครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ประหยัดน้ำมัน พวงมาลัย Power ครับขับง่ายเบาสบายภาษี 66 พฤษภา 66 ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบไปต่อภาษีกันตอนโอนได้ไม่มีปัญหา สีสวยทั้งคันครับ แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุไม่มีนะครับ แต่ตัวแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันภายในสวยสะอาดพร้อมใช้พร้อมนั่งเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดสมบูรณ์คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ครบปกติ ล้อแม็กล้อครับยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว ฝาท้ายปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยครับกระบะท้ายปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยเปิดปิดได้ปกติครับตัวฝาเปิดปิดได้ไม่มีปัญหาสภาพดี ภายในสะอาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้ครบด้วย เครื่องเกียร์ดีครับแชสซีสวย สวยทั้งเส้นเลยนะครับไม่มีดามแน่นอน 100% มีบริการส่งด้วยครับคันนี้สำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปดูครับหรือสนใจอยากไปดูไปทดลองขับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย นัดดูรถนัดทดลองขับใส่ตรงเข้าไปได้ กับราคาสุดคุ้มเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเองวิ่งใช้งานกันยาวๆครับเครื่องเกียร์ดีแชสซีสวย ห้องเครื่องสวยๆครับคันหน้าซ้ายขวาไม่มีรอยชน ภายในสะอาดสมบูรณ์กระบะแคปครับแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับทั้งหัวเก๋งเลย เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆราคาสุดคุ้มที่ 55,000 บาทเท่านั้นเอง 2.5 ดีเซลครับประหยัดพวงมาลัย power ด้วยขับง่าย ภาษี 66 ครับเอาไปต่อตอนโอนได้นะครับไม่มีปัญหาต่อได้เลย สีเดิมบ้างอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ